หก สี่ห้าหกอะไรคะจิ้งจกยัดไส้นี่ เอา วันนี้มีบทเพลง ต้องถือโพยด้วยเพราะว่าจำไม่ได้ สวัสดีค่ะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็คภาพก่อนนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะนั่นช่องอะไรจ๊ะ อ่าขออนุญาตช่อง Facebook ค่ะอ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะ ขอ Facebook ด้วยค่ะโอ้ยโอ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรคะไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าตื่นเต้นนี่ สวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอากาศที่บ้านคุณลูกค้าเป็นยังไงตอนนี้ที่สุพรรณบุรีนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนเช้าแดดแรงมากแต่ว่าตอนนี้ฟ้ามันครึ้ม ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มออกอย่างนี้ อ่ามันเหงาทุกทีที่ได้เจอ อ่าเอ้พี่ไอพี่อะไรนะบออ่าพี่ตูนบอดี้สแลมก็มานะคะ ชัดไหมคะ Facebook ชัดทุกอย่างชัดนะคะได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่การไลฟ์สดกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจอู้หัวใจรัวรัวรัวค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่า มากันแบบเพลงนี้ก่อนเลยนะคะ ค่อยๆรักเธอทีละน้อยตกหลุมรักเธอช้าๆค่อยๆมีเธอเข้ามาแทนสิ่งที่เธอเคยหายไป ค่อยๆรักเธอทีละน้อยมารู้อีกทีคือทั้งใจ อยากมีเธอแบบนี้เรื่อยๆไป และจะดีแค่ไหนถ้าค่อยๆแก่ไปด้วยกัน นี่เป็นไงคะ ค่อยๆรักเธอทีละน้อย ค่อยๆ <laughs> ที่ช้าๆค่อยๆมีเธอเข้ามา จำไม่ได้แล้ว ได้เลยค่ะก่อนที่จะเข้าสู่การไลฟ์สดนะคะขออนุญาตสวัสดีค่ะเซวาดค่ะจากสยามมันไม้หรือว่าซูซูกิหมาลิชมรีค่ะคิดถึงเครื่องยนต์เรือคิดถึงซูซูกิหมาลิชมรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิหมาลิชมรีค่ะ ขณะนี้เวลานะคะ สิบสองนาฬิกานะคะสามสิบนาทีนะคะโดยประมาณนะคะเรียกว่ามาในช่วงทานข้าวกันเลยค่ะบางท่านเป็นไงคะทานข้าวอะไรอยู่เอ่ยพูดคุยกันว่าได้นะกินข้าวกับอะไรคะวันนี้วาดก็มีกับข้าวมาจากที่บ้านค่ะเป็นผัดกะเพราปลาดุกกับ อะไรเอ่ยนี่แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้คุณแม่ทำมาให้นะคะอ่า เนี่ยนะคะขออนุญาตปรับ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  เอาละปรับปรับนี่ อ่าอ่าไปเลยค่ะ <laughs> อ่า วันนี้นะคะว่ามาในหัวข้อของเรื่องเราจะมาพูดกันว่าคือในช่วงหน้าฝนต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีพวกน้ำฝงน้ำขุ่นเนาะเรียกได้ว่าก็จะมีน้ำฝนนะคะที่ไหลมาจากทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้กันในแม่น้ำเราเองเอ้ยในในแม่น้ำเราเองเนี่ยก็จะไม่ได้ใสหรือว่าอะไรอาจจะมีช่วงน้ำขุ่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นผู้ขับเรือแล้วเราต้องขับผ่านในตรงช่วงน้ำขุ่นแต่ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะคะแต่ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราจะขับเรืออย่างไรดีในที่มันมีแม่น้ำขุ่นๆนั่นเองค่ะเพราะว่าอะไรว่าถึงต้องพูดเรื่องนี้เพราะเนื่องจากว่านะคะตัวเครื่องยนต์เรือนะคะเราใช้การระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองค่ะโดยน้ำเนี่ยมันก็จะผ่านตัวเรียกได้ว่า ด้านล่างขึ้นมาแล้วก็มียางพัดน้ำแล้วก็ระบายความร้อนของตัวเครื่องภายในนะคะถ้าการระบายความร้อนไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นเกิด heat นั่นเองค่ะพอ overheat เกิดขึ้นปุ๊บ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เรือของเราเองนะคะก็จะเรียกได้ว่ามีตัวระบบ safety อยู่แล้วก็คือเป็นการตัดการทำงานของเครื่องเลยถ้าเกิดมัน overheat นานเกินไปนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์เรือที่เขาจะดับทันทีของเครื่องยนต์ซูซูกินะเป็นการปลอดภัยของแบบว่าให้เครื่องยนต์เรือยังปลอดภัยอยู่แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นบ่อยๆย่อมไม่ดีแน่ค่ะแต่เราจะทำยังไงดีถ้าเราต้องผ่านในช่วงของน้ำขุ่นเราจะขับเรือกันยังไงดีนั่นนั่นสิคะหรือคุณลูกค้านะคะมีเทคนิคหรือว่าอะไรที่แบบว่าจะช่วยเพื่อนๆเราเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยนต์เรือได้ตลอดแบบยาวๆนานๆไม่มีปัญหาในการใช้เครื่องยนต์เรือก็สามารถ เสริมได้เลยนะคะเพราะว่าเรามาแชร์กันค่ะที่นี่คือช่องซูซูกิมาริสุมรีค่ะอยากให้ทุกคนได้มาแชร์ความรู้กันนะคะเพื่อที่เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆหรือว่าน้าๆนะคะได้นำเครื่องยนต์เรือไปใช้เนี่ยจะได้ใช้กันอย่างยาวๆนานๆนั่นเองค่ะอ่ะถ้าเราต้องผ่านขับเรือในช่วงน้ำขุ่นๆนะคะสิ่งที่เราต้องแบบว่าพึงพึงกระทำในช่วงแบบเฮ้ยจริงๆถ้าเป็นไม่ได้อยากให้หลีกเลี่ยงแต่ถ้าเกิดมันต้องผ่านช่วงนี้ยังไงก็ต้องผ่านตัวช่วงน้ำขุ่นเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยค่ะคุณลูกค้าเราต้องวิ่งด้วยความเร็วที่แบบว่าไม่สูงมากนะคะวิ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบอันนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์เรือและก็เรือนะคะว่าเรือเราเป็นขนาดไหนเครื่องยนต์เรือขนาดไหนนะคะเราจะไม่ใช้ความเร็วสูงเด็ดขาดเพราะว่าอะไรเพราะเนื่องจากว่าในน้ำขุ่นๆเขาจะมีพวกตะกอน นะคะไม่ว่าจะเป็นตะกอนดินตะกอนทรายหรือว่าต่างๆเนี่ยค่ะทำให้ถ้าเกิดเราขับด้วยความเร็วเนี่ยตัวตะกอนเนี่ยมันก็สามารถที่แบบอัดได้แรงแล้วก็อาจจะไปอุดตรงรูที่เป็นการระบายความร้อนได้นะคะทำให้น้ำเนี่ยเราจะสังเกตจากน้ำว่ามีพุ่งตลอดเวลาไหมบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราขับไปที่ขุ่นๆแล้วปรากฏว่าเฮ้ยน้ำไม่ไหลไม่ออกมาอันนี้ก็คือขอให้ลูกค้านะคะก็คือดูว่ามีอะไรไปอุดตันหรือเปล่าหรือไม่ว่าจะเป็นตัวเศษพลาสติกเองที่อยู่ในน้ำหรือแม่น้ำทะเลนะคะบางทีก็อาจจะเข้ามาพันแล้วก็ปิดตัวรูน้ำที่เข้าในเครื่องได้นะคะอันนี้ต้องคอยดูและสังเกตด้วยนะคะแต่ถ้าเราต้องผ่านน้ำขุ่นๆนะคะก็ให้ใช้ความเร็วที่เรียกได้ว่าความเร็วต่ำนะคะรอบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบนะคะคือวิ่งแบบช้าๆนะคะแต่ว่าไม่ให้จอดอยู่ตรงนั้นนิ่งๆนานๆนะคะก็คือให้ขับไปแต่ว่าด้วยความเร็วรอบที่ช้าๆนั่นเองนะคะเพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบว่าผ่านตรงนั้นไปนะคะอย่าหยุดนิ่งนะถ้าเจอน้ำขุ่นๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดฝั่งขับเนี่ยเราอาจจะมีการแบบว่าเขาเรียกได้ว่ายก ยก ตัวทิมขึ้นนิดนึงเพื่อให้ยกหางขึ้นนิดนึงค่ะเพื่อให้ตัวใบจักรเนี่ยแบบว่าอยู่ คือยิ่งน้ำอยู่ขุ่นๆนะคะด้านล่างเขาย่อมมีตะกอนเยอะใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเกิดเราช่วยตัวใบจักรยกยกหางขึ้นนิดนึง อ่ะ นะคะว่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวเล็กในการโชว์นะคะเราอาจต้องมีการยกยกตัวหางเนี่ยค่ะให้เขาขึ้นมานิดนึงเนาะเห็นไหม เนี่ย ยกขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ค่ะคืออยากให้มันเลยอากาศมากนะคะอย่าให้เขาเลยพ้นน้ำเยอะนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแบบไม่มีน้ำดื่มเข้าไปในตัวยางพัดน้ำนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะคะเราเรารู้หน้าน้ำนั้นอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องมีการยก ขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้ไปจากพ้นพ้นจากที่ต่ำๆเพราะยิ่งต่ำก็ยิ่งมีดินตะกอนเยอะถูกไหมคะแล้วก็อาจจะยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ใช้ความเร็วรอบที่ต่ำแล้วก็จะผ่านไปได้ค่ะหลังจากผ่านมาแล้วทำยังไงดีนั่นแหละสิคะพอผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็รีบเลยค่ะถ้าเกิดเจอน้ำใสๆแล้วก็ขับได้ค่ะแล้วก็ดูได้ว่าตัวที่รูระบายน้ำอะค่ะเขามีน้ำพุ่งแรงออกมาไหมนะคะอันนี้คือต้องแบบว่าให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่เกิดเรียกได้ว่า overheat นั่นเองนะคะดูด้วยว่าช่องที่มันแบบระบายความร้อนออกมาเนี่ยเวลาที่เราผ่านน้ำขุ่นแล้วเขาแบบไหลเอื่อยไหลอะไรไหมเราต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ อ่ะแล้วถ้าเกิดพอเราผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงต่อถ้าเราใช้เครื่องยนต์เรือเรียบร้อยแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะอีกแบบเหมือนกับประมาณว่ากลับมาจากที่เป็นน้ำขุ่นๆแล้วเนี่ยเราควรต้องมีการขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อพี่กำนัน เอไซน้อยนะคะบอกว่าเครื่องยนต์เรือซูซูกิ สองจุดห้า เดินเบาไม่ได้นะคะ ละอ่านไปอ่ะ ไปอ่ะ แล้วก็ไม่หายทำไงดีครับ เดี๋ยวให้น้องแอดมินทักไปนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้น้องแอดมินทักไปนะ อ่าอันนี้นะคะหลังจากที่เราแบบว่าไปที่ เราเจอน้ำขุ่นๆแล้วเนาะแล้วคราวนี้เราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกใจหมด อ่า เราต้องมีการฝัดนะคะฝัดหมายถึงว่ามีการใช้แบบว่า น้ำนะคะเป็นในการล้างทำความสะอาดของตัวเครื่องเองก็คือถ้าเกิดเครื่องยนต์เรือใหญ่ๆนะคะเขาจะมีช่องนะคะให้เราเสียบหางไหลแล้วก็ต่อท่อน้ำประปานะคะในระหว่างที่เราฝัดน้ำห้ามสกัดเครื่องยนต์เรือนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเรามีถังก็ได้ค่ะถังน้ำแล้วก็เอาเครื่องเนี้ยไปจุ่มไว้ในถังนะคะแล้วให้มันมิดถึงนี่เลยนะคะแล้วก็ให้ตัวยางพัดน้ำเนี่ยระบายมีการฝัดล้างเครื่องข้างในนั่นเองค่ะจะได้แบบว่าทำความสะอาดทุกครั้งนะคะที่เราแบบไปเจอน้ำขุ่นมาหรือว่าถ้าเป็นไม่ได้ทุกครั้งที่เราแบบว่าออกมาจากทะเลหรือออกมาจากแม่น้ำนะคะแล้วเราแบบว่า ขึ้นมาบนฝั่งแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มีการฝัดน้ำก็จะดีมากเพื่อให้ตัวรูระบายความร้อนของตัวน้ำนั่นเองนั้นสะอาดตลอดเวลานั่นเองนะคะ อ่าคราวนี้ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องผ่านน้ำขุ่นเราต้องเดินความเร็วรอบที่ต่ำนะคะแล้วก็ เอ่อช่วยตัวเอายกหางครีมอัพขึ้นมานิดนึงนะคะให้ใบจักรพ้นนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาอะดึงโคลนที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาได้เยอะนะคะก็อาจจะช่วยนิดนึงแต่ว่าต้องดูด้วยว่าไม่ให้ใบจักรนั้นพ้นน้ำเยอะนะเพราะว่ายังไงคือต้องดูที่รูเขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่แบบไประบายความร้อนมันจะมีน้ำยิงออกมาค่ะดูด้วยค่ะว่าตัวนี้มันยังมีการไหลตลอดเวลาหรือเปล่านะคะอ่ะคุณลูกค้าล่ะคะมีข้อความง่ายๆทักทายกันได้นะคะ อ่า พี่นะ โอ้สวัสดีค่ะพี่นาวานะคะสวัสดีค่ะ พี่เป็นอะไรอ่ะเห็นทำไมไม่ขาย หนูเลย นาวา ลุกลุกดูอะไรคะหนูเลยคืออะไรคะ พี่ <laughs> YouTube เขา พอดี แหม สวัสดีค่ะ อ่าพี่นาวานะคะทักทายค่ะ พี่เป็นอะไรคะเห็นทำไมไม่เห็นขาย ขานหนูเลยอ๋อพอดีเพิ่งมาเห็นค่ะอ่าลุกๆค่ะอ่าสวัสดีค่ะพี่นาวาวันนี้ทานข้าวกับอะไรเอ่ยอ่า อ่า น้องแอดมินทักพี่กำนันเอไปหรือยังคะ ทักไปนิดค่ะอ่าให้ให้น้องแอดมินทักไปนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณลูกค้านะคะใช้เครื่องยนต์เลยแล้วเป็นยังไงบ้างมาพูดคุยกันได้นะคะพี่นาวาเห็นแล้วนะทักแล้วนะ สวัสดีค่ะทานข้าวกันอะไรคะวันนี้ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะเรียกได้ว่าที่สุพรรณบุรีนะคะอากาศช่วงนี้นะคะก็จะมีฝนตกในช่วงเย็นนะคะแล้วก็ช่วงกลางวันก็จะแดดออกแดดร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีฟ้ามืดครึ้มบ้างอย่างเงี้ยท้องฟ้ามันครึ้มมันออกอย่างนี้มันเหงาทุกทีที่ได้เจอ อ๋อลืมบอกไปค่ะคือว่าอะเป็นคนที่ร้องเพลงอ่ะไม่เคยตรงคีย์หรือไม่ตรงอะไรเลยนะคะน้องก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพี่มันคือเอกลักษณ์ของพี่เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไม่ชอบนะคะชอบแบบนี้ที่แบบว่าไม่ตรงคีย์ใช่เหรอมันใช่เหรออ่ะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดรุ่นเล็กนะคะหกแรง สองจุดห้า แรงนะคะหรือว่าจะเป็น ยี่สิบ แรง สามสิบ แรงนะคะหกสิบ แรง เก้าสิบ แรง หนึ่งร้อย แรง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรง สองร้อย แรงค่ะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่นี่เลยค่ะที่ที่ไหนคะที่นี่เลยค่ะที่ซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ inbox ทักทายมาได้เลยนะคะ อ่า พี่นาวาเห็นแล้วนะ อ่าหรือว่าจะเป็นแอปเขียวนะคะ ทักทายมาได้เลยนะคะ หรือที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด ค่ะหรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สี่ แปด หก สอง ค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือหรือว่าอะไหล่แท้ซูซูกินะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสอบถามเรื่องอะไหล่นะคะทางแอดมินเขาจะถามกลับไปว่าขอหมายเลขเครื่องยนต์เรือหน่อยเพราะว่าบางทีบางรุ่นเนี่ยเขาใช้แบบว่าอะไหล่แต่ถึงแม้จะเป็นรุ่นสมมตินะคะ ดี เอฟ อ่า ดี ที ก็ได้ ดี ที เก้าจุดเก้า สมมติสมัยก่อนอ๋อ นานไปอ่ะเอางี้แล้วกัน ดี เอฟ หก นะคะก็จะมี ดี เอฟ หก เนี่ยเขาก็จะมีหลายรุ่นหลายโมเดลนะคะมันจะมีปีพศของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไงก็บอกหมายเลขเครื่องเรือนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีหมายเลขเครื่องเรือสามารถไม่ในเพจเขาหายไปใช่ไหมคะ สมมติว่า nameplate เขาหายไปตรงนี้ค่ะ มันจะมี nameplate อยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นไหมอ่ะเจ็บ เจ็บ อ่ะ สวัสดีค่ะร้องเพลงเพราะค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัทยานะคะอ่าขอบคุณค่ะอ่ะมันจะมี nameplate ตรงนี้นะคะคุณลูกค้า แต่ถ้าเกิดตัว nameplate หายไปเราสามารถเปิดฝาครอบนะคะ และสังเกตที่แหวนลูกสูบค่ะ มันจะมีเลขตอกอยู่ตรงถ่ายมาให้เราด้วยก็ได้ค่ะ สามารถดูได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอหมายเลขเครื่องเรือที่ nameplate เครื่องเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เช็คตัวอะไหล่ได้ตรงรุ่นกับตรงสเปคของคุณลูกค้าค่ะตัวเครื่องของคุณลูกค้าเลยนะคะอ่าก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าอย่างที่แจ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือหรือว่าอะไหล่แท้ซูซูกินะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะคะ ในเรื่องของ เครื่องยนต์เรือนะคะ ทางทีมงานของเราก็จะมีบอกคุณลูกค้าค่ะว่าคุณลูกค้าต้องการเครื่องยนต์เรือแบบไหนติดตั้งเครื่องยนต์เรือกับเรืออะไรผู้โดยสารกี่ท่านนะคะ เพื่อที่เราจะได้เสนอตัวอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะอ่ะก่อนจากกันไปนะคะ ว่าก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ แล้วก็เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเอ่อว่าเพิ่งได้ข่าวมานะคะ ในเรื่องของพิษสุนัขบ้านะคะ ที่แบบว่ากำลังระบาดอยู่ที่ระยองนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้ายังไงก็ช่วงนี้นะคะสัตว์ถ้าเกิดเราไปเล่นกับหมาที่เป็นหมาจรจัดอย่างเงี้ยค่ะก็ระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ คือที่บ้านวาดเองเนี่ยจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นแมวจรมานะคะ เราก็เลยให้ข้าวเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ฉีดยาเขาเรียกว่าพิษสุนัขบ้าเนาะเพราะว่าเขาก็ท้องเดี๋ยวเขาก็ท้องเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเราต้องฉีดช่วงไหน ก็ปรากฏว่าเธอก็มีการข่วนคุณพ่อไป ก็เมื่อเช้าก็พาคุณพ่อไปอะค่ะ ไปฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้า ก็ยังไงช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลกันด้วยนะคะ ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์จรที่เราแบบอาจจะต้องแบบมาอยู่กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงก็พาเขาไปฉีดพิษสุนัขบ้านะคะ เดี๋ยวทางบ้านวาดก็จะพาน้องแมวเนี่ยค่ะ ไปฉีดแล้วเพราะว่าเขาอยู่มาแบบจนเราแบบรักเขาแล้วอะค่ะเรียกได้ว่ารักหลงรักแล้ว หลงรักเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องเลี้ยงดูกันไปค่ะอ่าก็ถ้ายังไงนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามตัวเครื่องยนต์เรือหรือว่าอะไรท้าซูซูกินะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะตามที่ว่าแจ้งไป หรือถ้าอยากมาเจอกันที่นี่ค่ะ ที่ไหนคะที่ซูซูกิหมานิชบุรีนะคะ หรือว่าสยามมอเตอร์ไบค์หรือว่า Suphan Marine นะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณลูกค้าสนใจตัวไหนหรือว่ายังไงก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะมาพบเจอกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องบูม สวัสดีค่ะอ่า อ๋อ พี่นาวาว่าทำไมไม่ผ่านหนูเลยผ่านแล้วนะ สวัสดีค่ะพี่ลิชี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบูม น้องบูมเป็นไงบ้างคะ ทานข้าวยังเอ่ยนี่จะบ่ายโมงแล้วนะคะอ่าเรียกได้ว่าวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นวันที่ดีๆวันหนึ่งนะคะ ที่เราได้ไปเจอกัน แล้วก็มีเรื่องพูดคุยกันนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าได้ใช้เครื่องยนต์เรืออย่างมีประสิทธิภาพ และก็สามารถใช้เครื่องยนต์เรือไปได้นานๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีแบบว่า เรียกได้ว่าอยากแชร์อะไรก็สามารถพิมพ์หรือว่าทักทายกันได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้วาดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ซูซูกิหมาลิชลบุรีค่ะ ยังไงวันนี้วาดคงตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าผ่านน้ำขุ่นทำยังไง วิ่งด้วยความเร็วต่ำค่ะ แล้วก็หลังจากที่แบบว่ามีการใช้ตัวยกหาง pin up ช่วยนะคะ ในการที่ทำให้ใบจักรนั้นแบบว่าลอยขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่เราเรียกได้ว่ากลับมาจากฝั่งแล้ว ก็มีการฝัดตัวเครื่องด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะด้วยความห่วงใยจากซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ ยังไงวันนี้บ้านคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ